Ophtus Hover เจออะไรก็รับมือได้เสมอแม้แต่ บางครั้งชีวิตเราก็ต้องเจองานที่หนักขึ้นเป็น2เท่านะครับ Ophtus เขาก็เลยจับมือร่วมงานกับทีม spaceth.co มองหา material จากทั่วทุกจักรวาล จนได้นิกเกิลไทเทเนียมหรือที่เรียกกันในวงการวิทยาศาสตร์ว่านิตินอลซึ่งแอดจะเรียกว่านิตินนแล้วกันครับ เดิมทีเขาใช้ทำหัวรบยิงขึ้นสู่อวกาศ เอาเข้าไปครับ รุ่นหน้าทำไมพี่ Ophtus เขาไม่ไปหาไวเบเนียมมาใช้ซะเลยวะ กลายมาเป็น Ophtus Hover 2.0 ยกเครื่องใหม่ทั้งวัสดุรูปทรงจากการรวม feedback ของผู้ใช้งานตลอด 4 ปี บางกว่าเบากว่าแต่แข็งแกร่งกว่ายืดหยุ่นกว่าของเก่าเยอะ จะเหยียบจะทับจะโยนหรือเอามาขยำได้แบบกระดาษเลยครับสำหรับเกมเมอร์หัวร้อน สำหรับคนที่มี Hover อยู่แล้วสามารถเปลี่ยนรุ่นเป็น Hover 2.0 ได้ในราคาลด 20% แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแว่น Hover มาก่อนก็สั่งซื้อรุ่น 2.0 ได้เลยครับพร้อมกับใช้ส่วนลดแฟน faction ลดทันที 100 บาท สวัสดีตอนสิ้นปีครับท่านผู้ชม และพอช่วงสิ้นปีเนี่ยคนที่เราน่าจะนึกถึงมากที่สุดก็คือ santa claus ใช่ไหมครับ พอมาคิดดูดีๆเนี่ยลุง santa claus นี่ก็ไม่น่าใช่คนธรรมดาเลยใช่ไหมครับ ภายนอกเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นตาแก่ใจดีแบกถุงใส่ของขวัญไปแจกเด็กตามบ้าน แต่ถ้ามองให้ลึกๆแล้วเนี่ยหมอนี่เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะครับที่ดูจะเปลี่ยนชื่อและก็เชื้อชาติไปเรื่อยตามประเทศที่มีความเชื่อเรื่อง santa แถมยังเป็นผู้มีญาณอย่างรู้ฟ้าดินเพราะไม่งั้นลุงแกจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเป็นเด็กดีหรือไม่ดี หรือว่าต้องการอะไรเป็นของขวัญ หรือตอนไหนที่ทุกคนในบ้านหลับสนิทแล้วจะได้ยัดตัวลงปล่องไฟมาได้ ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน เพราะว่าหุ่นหมีแบบนี้มันยัดลงมาได้ยังไงวะเนี่ย santa claus สามารถไปได้ทุกที่ในโลกโดยไม่มีใครเห็น และสามารถรอดชีวิตจากสิ่งที่คนทั่วไปไม่น่าจะรอดครับ อย่างการสวาปามคุกกี้และก็นมของทุกบ้านเข้าไปหมดในคืนเดียว ถ้าเป็นเราในท้องอืดตายชัวร์ ไม่นับเรื่องที่แกอาศัยอยู่ในดินแดนน้ำแข็งรกร้างกันดารไม่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตอย่างขั้วโลกเหนือ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า santa claus เขามีเวทมนต์และก็พลังพิเศษที่เกี่ยวกับพระเจ้าและก็ศาสนาคริสต์ หรือไม่อย่างนั้น santa ก็ต้องเป็นเทพหรือสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มาจากตำนานนอกรีตในยุคโบราณ ซึ่งบางตำนานเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเพณีบางอย่างที่เรารู้จักกันในวัน christmas และถ้าคิดในแง่ร้ายหน่อยครับ ดีไม่ดีเนี่ยแกอาจจะเป็นปีศาจชั่วร้ายที่ทรงพลัง และการที่เราต้องเอานมกับคุกกี้ไว้ให้เนี่ย ก็จะไม่ใช่เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับของขวัญ แต่เป็นการเซ่นสังเวยเอาใจ เพื่อไม่ให้ santa โกรธแล้วก็กระซวกไส้เรา หรือลากเราไปลงนรก เพราะอย่าลืมนะครับคำว่า santa เนี่ยเอาไปสลับตัวอักษรซะหน่อยก็จะกลายเป็นซาตานแล้วครับ นักเขียนชื่อโยคิมฮินเดอร์แมนส์ก็อาจจะคิดแบบนี้อยู่ก็ได้ครับ ตอนที่เขาเขียนเรื่องสั้นเรื่อง All Through the House ซึ่งเป็นเรื่องสั้นที่สั้นมากจริงครับ ความยาวแค่ 5-6 หน้ากระดาษ Kindle เท่านั้น ก่อนจะถูกนำมาดัดแปลงเป็นตอนหนึ่งของ Love Death and Robot แอนิเมชันสั้นของ Netflix ซึ่งวาดภาพ santa เป็นสัตว์ประหลาดครับ เหมือนกับในตำนานเพแกนหลายตำนาน แต่เติมกลิ่นอายของความเป็นเลิฟคราฟเข้าไปหน่อย กลายเป็นปีศาจหรือ alien ที่หน้าตาเหมือนกับซีโนมอร์ฟสีแดง พร้อมความสามารถในการสูดดมความดีของเด็กๆ ปื้ดเดียวรู้เลยครับว่าดีหรือไม่ดี จากนั้นก็ขย้อนเอาของขวัญสุด perfect ออกมาให้เด็กที่มันพอใจ พร้อมกับเมือกใสๆตึงหนืด แค่ฟังดูก็แหมอยากจะคืนของแล้วล่ะ เด็กหนุ่มชื่อบิลลี่และพี่สาวชื่อเลอาตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยเสียงตุ๊บๆแปลกๆที่ดังมาจากชั้นล่าง และเนื่องจากเป็นคืน christmas ทั้งคู่จึงคิดว่าเสียงนั้นมีความหมายได้แค่อย่างเดียวครับ santa มาถึงแล้ว ทั้งสองไม่พูดอะไรกันนอกจากใส่รองเท้าแตะแล้วก็ค่อยๆออกจากห้องนอน เลอาย่องลงมาก่อน แล้วแอบดูระหว่างลูกกรงไม้ของราวบันได ตอนแรกบิลลี่เนี่ยคาดหวังว่าจะได้เห็นรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของพี่ ส่วนตัวเองเนี่ยก็จะได้เห็นตาเฒ่าชุดแดงผู้ร่าเริงกำลังกินคุกกี้ที่วางไว้บนจาน แต่บนหน้าของเลอาไม่มีรอยยิ้มครับ มีแต่ความว่างเปล่าขณะกำลังจ้องมองไปในห้องนั่งเล่น และพอบิลลี่มองตามเข้าไป เลือดในกายของเขาก็เหมือนจะจับตัวเป็นน้ำแข็ง เพราะตรงหน้าต้น christmas มีร่างผอมบางเหมือนโครงกระดูกยืนหลังค่อมอยู่ ค่อยๆใช้มือคีบจับตุ๊กตามิกกี้เมาส์ที่ทำจากแก้ว ซึ่งประดับอยู่บนต้น christmas นิ้วบนมือนั้นมีกรงเล็บยาว ผิวสีแดงสดของมัน ยานย้อยคล้อยหย่อนเหมือนแผ่นหนังใหญ่ๆที่เอามาคลุมอยู่บนโครงร่างเปราะๆส่วนหัวที่เหมือนหัวเต่าเนี่ยตั้งอยู่บนคอยาวบาง ใบหน้ามันดูเผินๆเหมือนจะไม่มีจมูก แต่พอจะสูดกลิ่นรูจมูกก็จะโผล่ออกมาให้เห็น ตอนนั้นมันกำลังส่ายหัวไปมาจ้องมองตุ๊กตาแก้วด้วยความสนใจ ดวงตาใหญ่โตสีเหลืองเหมือนตางูกินพื้นที่ส่วนใหญ่ของหน้า จ้องเบิกโพลงไม่กระพริบเลยแม้แต่ครั้งเดียว พอจ้องไปสักพักเนี่ยเจ้าปีศาจก็เริ่มเบื่อตุ๊กตาครับ แล้วก็ค่อยๆแขวนมันกลับคืนบนกิ่งต้น christmas ตามเดิม จากนั้นจึงหันไปหาจานคุกกี้และแก้วนม ยกแก้วขึ้นแล้วก็อ้าปาก เผยให้เห็นฟันและเขี้ยวยาวโง้ง จากนั้นลิ้นยาวเรียวยืดหยุ่น เหมือนกับลิ้นกบก็พุ่งเข้าไปในแก้ว แล้วภายในไม่กี่วินาทีก็เหลือแต่แก้วเปล่ากับไอน้ำ เหมือนกับว่านมมันระเหยหายไปจนหมด ก่อนที่เจ้ามอนสเตอร์จะจัดการกับจานคุกกี้เป็นรายต่อไป นอกจากนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีประสาทหูที่ดีเยี่ยมนะครับ เพราะจู่ๆเลอาก็สูดหายใจเบาๆ เบามากครับ จนคงมีแต่หมาเท่านั้นแหละที่ได้ยิน แต่เจ้าสัตว์ประหลาดหันขวับไปทันทีเจอเข้ากับพวกเขา จากนั้นก็เริ่มเดินเข้ามาหาโดยอาศัยข้อนิ้วยันพื้นเหมือนกับลิงกอริลลา แถมที่แปลกก็คือมันพยายามวางขาที่ยาวเก้งก้างไม่ให้โดนพวกเฟอร์นิเจอร์ ในขณะที่พวกเด็กๆนั่งกอดกันกลมจนตัวสั่นด้วยความกลัว จากนั้นมันก็หยุดลงครับ ร่างมหึมาคร่อมอยู่เหนือทั้งคู่ อยู่ใกล้มากจนบิลลี่เนี่ยสามารถนับจำนวนซี่โครงบนหน้าอก แล้วก็กระดูกที่โผล่พ้นสันหลังของมันได้ทีละชิ้น ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ แต่พอมองเข้าไปในดวงตาสีเหลืองคู่นั้น ก็กลับรู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด ปรากฏว่าการรับรู้กลิ่นของมันเนี่ยแม่นยำยิ่งกว่าการได้ยินด้วยซ้ำครับ เพราะว่ามันสามารถสูดกลิ่นจิตวิญญาณของผู้คน และรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาเป็นใครและทำอะไรมาบ้าง มันหันไปดมตัวเลอา และส่งเสียงครวญครางว่า จากนั้นก็เอียงคอไปข้างหลัง ส่งเสียงออกๆเหมือนกับแมวขย้อนก้อนขน คอขยายออกเหมือนกับมีลูกบอลขนาดใหญ่ถูกดันขึ้นมา ที่ตามีน้ำตาสีขาวเหมือนหิมะไหลพรากๆ ในที่สุดมันก็ขย้อนเอากล่องที่ห่อด้วยกระดาษสีเงินทองออกมา พร้อมกับเมือกที่ระเหยหายไปภายในไม่กี่วินาที <laughs> ขอบคุณพระเจ้าครับ จากนั้นมันก็หันไปทางบิลลี่ และบอกว่า คราวนี้ของที่ออกมาเนี่ยเป็นกล่องขนาดใหญ่1กล่อง และก็กล่องขนาดเล็ก3กล่อง กระบวนการนี้เนี่ยดูเหมือนจะทำให้มันหมดแรงข้าวต้มไปเลย หายใจหอบหนักเหมือนกับกลั้นหายใจมานาน พอหายเหนื่อยเนี่ยก็เอื้อมมือออกไปวางบนหัวของเด็กทั้งคู่ และก็ลูบผมไปมาเหมือนจะปลอบใจครับ แหมเจอแบบนี้สบายใจมากๆมันพึมพำก่อนที่จะคลานไปที่ปล่องไฟแล้วก็ปีนกลับขึ้นไป และทันทีที่มันหายไป เปลวไฟที่ดับไปนานแล้วของเตาผิงก่อนที่เด็กๆจะเข้านอนเนี่ยก็ลุกพรึบขึ้นอีกครั้ง แล้วก็ได้ยินเสียงกระดิ่งแผ่วเบา ค่อยๆจางหายไปในค่ำคืนอันหนาวเย็นของเดือนธันวาคม ยกเว้นว่าไอสัตว์ประหลาดนี่มันไม่มีกระดิ่งอยู่บนตัวแล้วเสียงมันมาจากไหน ฟังดูลึกลับน่าดูนะครับ แม้จะยังขี้ขึ้นสมองอยู่กับสิ่งที่เพิ่งเห็นไป บิลลี่ก็แกะกล่องออก แล้วก็เห็นชุดเซ็ตรถไฟครับของเล่นที่อยากได้มาหลายสัปดาห์ ส่วนเลอาก็ได้ตุ๊กตาตัวเล็กที่เคยอธิษฐานขอจาก santa เด็กทั้งคู่ถือของเล่นใหม่ไปที่ห้องนอน ขึ้นเตียงกอดของขวัญไว้แน่น แต่จะนอนก็คงนอนไม่หลับละครับแง่ละเพราะในหัวเนี่ยวนเวียนไปด้วยคำถามข้อหนึ่ง ซึ่งน่าจะรบกวนใจพวกเขาไปอีกนานแสนนาน หรืออาจจะตลอดชีวิต นั่นก็คือแล้วถ้าพวกเขาเป็นเด็กไม่ดีล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น สงสัยปีหน้าก็คงจะได้รู้กันละมั้ง All Through the House เนี่ยเป็นตอนที่สั้นที่สุดในซีซั่น2นะครับของ Love Death and Robot สั้นพอๆกับเรื่องสั้นแล้วล่ะ แต่ก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เป็นตอนที่มีคนชอบมากที่สุดตอนหนึ่งเลยครับ ดีไซน์ตัวมอนสเตอร์เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนจากเรื่องสั้นเล็กน้อย อย่างลักษณะตรงคอจำนวนแขนกับนิ้วลักษณะการเดิน และก็ตาครับที่มันต่างออกไปมากที่สุด เพราะในแอนิเมชันเนี่ยมันเหมือนจะไม่มีตานะ ยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม แต่คอนเซปต์เรื่องราวโดยรวมก็ยังคงเดิมครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แอดชอบมาก ในความเป็นสัตว์ประหลาดกึ่งเลิฟคราฟต์กึ่งไซไฟ รูปร่างหน้าตานี่คือน่าเกลียดพิกลพิการมาก น้ำลายไหลเยิ้มอย่างกับ alien แต่อะไรก็ไม่สำคัญหรอกครับเท่ากับความกลัวของเด็กที่ได้ตระหนักว่า santa ที่พวกเขาเทิดทูนบูชามาทั้งชีวิตเนี่ย ดันกลายเป็นอสุรกายสยองมาโดยตลอด แต่ก็ยังใจดีละมั้งที่มาแจกของขวัญครับ แต่ต่างกับที่แทนที่จะแบกถุงของขวัญมาเนี่ย กลับขย้อนเอาของขวัญออกจากท้องเหมือนกับเป็นประตูมิติไปสู่มิติอื่น แบบกระเป๋าโดเรมอนนะครับ แต่ถ้าเป็นโดเรมอนก็คงจะเป็นโดเรมอนที่ตายแล้วตกนรกไปมีลูกกับพินเฮดจากเรื่อง Hellraiser
You should be very careful what you wish for.
ดูแล้วก็ชวนสงสัยนะครับว่าตัวมันเนี่ยมีความเป็นมายังไง มีบทบาทหน้าที่เหมือนกับ santa ในตำนานที่เขาเล่าๆกันมาหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเกิดเด็กทั้งคู่เนี่ยทำตัวไม่ดีแล้วก็ พวกเขาจะพบจุดจบด้วยน้ำมือของมันหรือเปล่า ก่อนที่ท่านผู้ชมจะคาดหวังว่าแอดจะมีคำตอบนะครับ แอดก็ต้องขอบอกด้วยความเสียใจก่อนว่า เรื่องสั้นเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับที่มาของมันนอกเหนือไปจากแอนิเมชันเลยครับ อย่างที่บอกแหละมันสั้นมากไอ้เรื่องสั้นเนี่ย ซึ่งอาจเป็นเรื่องดีก็ได้ครับ เพราะมันทำให้เกิดบรรยากาศลึกลับ แบบเรื่องราวแนวเลิฟคราฟต์ดีๆ ให้ผู้ชมไปคิดกันต่อเองครับ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราดูจากตำนานสยองเกี่ยวกับ christmas ที่มีอยู่ทั่วโลก ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรื่องสั้นและแอนิเมชันนี้ เราก็อาจจะได้คำตอบนะครับว่าเด็กดื้อเนี่ยจะโดนอะไรบ้าง เพราะนักบุญนิโคลัสหรือ santa เนี่ยไม่ใช่สิ่งเดียวครับที่จะมาหาเด็กๆในค่ำคืนของวันสิ้นปี ต่อไปเราจะไปพูดถึงตำนานอสุรกายสุดสยองที่จ้องจะเล่นคุณ ถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่ดี หรืออาจจะแค่ไปอยู่ผิดที่ผิดทางในคืนวัน christmas ตัวแรกนี่บอกครับไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มันคือแมรี่ลูวิด หรือปีศาจกะโหลกม้า ลองนึกภาพตามดูนะครับ สมมติว่าคุณเป็นเด็กชายชาวเวลส์ตัวเล็กๆ ในคืนวันส่งท้ายปีเก่า คุณได้ยินเสียงเคาะประตู ก็เลยเดินไปเปิด แล้วก็จ๊ะเอ๋เข้ากับสิ่งมีชีวิตที่มีหัวกะโหลกเป็นม้า ยืนสูงท่วมหัว สวมเสื้อคลุมยาวเป็นริ้ว ในช่องตาของกะโหลกน่ะมีลูกตาปลอมฝังอยู่ส่องแสงวาววับ ข้างหลังเนี่ยมีผู้คนสวดมนต์เดินตามอยู่เป็นขบวน จู่ๆเจอแบบนี้เป็นใครก็ต้องหวาดกลัวเป็นอัมพาตแหละครับ และในขณะที่คุณยืนฉี่เล็ดอยู่นั้น ผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวคุณก็ป่าวประกาศขึ้นมาว่า Happy New Year จากนั้นเจ้าแมรี่ลูอิสและผองเพื่อนก็จะเล่นต่อเพลงและบทกลอนกันด้วยความบันเทิงครับแหมหักมุมสุดๆ เหมือนกับว่าเจ้านี่จะน่ากลัวแค่หน้าตานะ แต่จริงๆแล้วเน้นเป็นสายฮาเน้นบันเทิงครับ มันกับกลุ่มผู้ติดตามเนี่ยจะเดินทางผ่านเมืองต่างๆ ไปแวะตามบ้านเพื่อร้องรำทำเพลง บ้านไหนที่เล่นด้วยแล้วเชิญเจ้ามารีลูอิสมาดื่มคุกกี้และก็เบียร์ในบ้านเนี่ยก็จะได้รับพรให้โชคดีไปตลอดทั้งปี ชื่อแมรี่ลูอิสนี่แปลว่าม้าสีเทาครับ เป็นประเพณีที่ไม่ทราบต้นกำเนิดนะ แต่เชื่อว่ามีมาตั้งแต่ก่อนเกิดศาสนาคริสต์ แต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีคนนำไปเชื่อมโยงกับพระแม่มารีของพระเยซูครับ ตัวที่ 2 คือ krampus ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดแห่ง christmas ที่โด่งดังที่สุดแล้วนะในยุโรป และก็ถูกนำไปสร้างเป็นหนังสยองขวัญหลายเรื่อง krampus เป็นสัตว์ประหลาดครึ่งแพะครึ่งคนครับที่มีเขาแหลม มีลิ้นยาว มีเขี้ยวยาว ขนปุยแต่ไม่น่ารัก และก็มีกีบเท้า เดินไปไหนมาไหนเนี่ยแกจะลากโซ่ไปด้วยครับ ส่งเสียงดังน่ากลัว krampus นี่ไม่เหมือนแมรี่ลูอิสครับ รายนี้นี่คือโหดทั้งหน้าตาและนิสัย ถ้าผู้ชมรู้จักมุก Good Cop Bad Cop ใช่ไหมครับ ถ้า santa เป็น Good Cop ที่มีเมตตาเนี่ย krampus แม่งก็เป็น Nightmare Cop ครับจากนรกคำว่า krampus เนี่ยมาจากภาษาเยอรมันว่า Krampen ซึ่งแปลว่ากรงเล็บ ซึ่งชาวเยอรมันที่มีส่วนคิดค้นตำนานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นพวกที่ค่อนข้างจะเข้มงวดครับ ไม่ยอมทนกับเด็กที่มีพฤติกรรมไม่ดี ตำนานก็เลยโหดหน่อย ตามตำนานเล่าว่าในวันที่ 5 ธันวาคม หรือวัน Saint Nicholas Eve เนี่ย ในระหว่างที่ santa เขาทิ้งขนมกับของขวัญให้เด็กๆ ในรองเท้าหรือว่าถุงเท้าแม้ก็ทิ้งก้อนถ่านไว้ให้กับเด็กที่ไม่ดี เจ้า krampus เนี่ยจะตามรอย santa ไปครับ เพื่อเฆี่ยนตีพวกเด็กดื้อด้วยกิ่งของต้นเบิร์ช และบางครั้งก็แบกตะกร้าหรือกระสอบเอาไว้ลักพาตัวเด็ก จะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ไม่น่าจะใช่เรื่องดีนะ เรียก FBI ด่วน ตำนานนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากครับจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยในหลายประเทศในยุโรปก็ยังมีการจัดขบวนพาเหรด Krampus Lauf หรือ Krampus Run ที่มีคนหลายร้อยคนแต่งตัวเป็น krampus ก่อความวุ่นวายเสียงดังไปทั่ว ฟราวเพอร์สตา จากประเทศออสเตรเลียและบาวาเรีย รายนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดย้อนกลับไปหลายศตวรรษเลยครับ ก่อนการมาถึงของศาสนาคริสต์แล้วก็ hardcore ยิ่งกว่า krampus ซะอีก ฟรอเพอร์สตามีอีกฉายาหนึ่งก็คือแม่มดแห่ง christmas ครับ เป็นแม่มดเฒ่าที่บินไปในอากาศพร้อมกับฝูงปีศาจและเหล่าวิญญาณที่หลงทาง หน้าตานางก็ตามสไตล์แม่มดล่ะครับ เป็นยายแก่หนังเหี่ยว พร้อมด้วยจมูกที่ยาวเป็นตะขอ ดูน่ากลัวซึ่งก็สมตัวดีแล้วล่ะครับ เพราะว่า เพอร์สตาเขาไม่มาเล่นๆครับ ในช่วง 3 สัปดาห์สุดท้ายก่อนวัน christmas เนี่ย ยายแกจะมาดูว่าใครครับทำตัวดีหรือว่าไม่ดี ถ้าใครทำดีเนี่ยก็จะได้รับเหรียญเงินเป็นรางวัล แต่สำหรับเด็กที่เกเรเนี่ย หรือผู้หญิงที่ไม่ดูแลบ้านให้เรียบร้อย หรือใครก็ตามที่ยายแกไม่พอใจ ก็จะโดนผ่าท้องด้วยมีดยาวที่เก็บไว้ใต้กระโปรง ควักเอาเครื่องในออกมาครับ แล้วก็ยัดกรวดหรือว่าฟางเข้าไปแทน สรุปก็คือนางก็เหมือนกับ santa นั่นแหละ แต่ว่าเป็น santa เวอร์ชั่นผู้หญิง แล้วก็โรคจิตนิดนึง ในช่วงนี้เนี่ยคนที่ออสเตรียเขาเลยมีธรรมเนียมครับ เป็นการทำ porridge หรือโจ๊กครับ สูตรพิเศษ เอาไว้กินกันในครอบครัว แล้วก็เหลือส่วนหนึ่งไว้ให้ยายแกกินตอนที่ไปเยี่ยมบ้านด้วย จึงจะดีมากครับ ถ้าเกิดคุณดูให้แน่ใจว่ามันร้อนและก็อร่อยครับ ไม่งั้น เฮ้อ ตนที่ 4 ก็คือกริลล่า และก็ยูแคทจากไอซ์แลนด์ ในตำนาน christmas ของชาวไอซ์แลนด์เนี่ยมีนางยักษ์ครึ่งโทอยู่ตนหนึ่งครับที่ชื่อว่ากรีล่าอาศัยอยู่บนถ้ำบนภูเขาสูง ในช่วง christmas เนี่ยนางจะออกไปตามล่าหาเด็กๆ แล้วก็ลักพาตัวพาไปที่ถ้ำก่อนจะจับตุ๋นเป็นสตูไว้กินกับสามีและก็ลูกๆจอมโหดอีก 13 ตน และถ้าการได้เจอกับครอบครัวยักษ์กินคนเนี่ยยังไม่น่ากลัวพอนะครับ ครอบครัวนี้เนี่ยยังเลี้ยงแมวนรกไว้อีกตัวครับ ชื่อว่าโยลาคอตตูริน หรือแมวแห่งเทศกาลอยู่ หรือยูแคทครับท่านผู้ชมคงไม่อยากให้แมวตัวนี้ขึ้นมานั่งบนตักแน่ๆครับ อย่างแรกก็คือตัวมันใหญ่เบิ้มเลยครับ จะโดนทับแบนเอา และมันก็น่ากลัวโคตรๆ ชอบย่องไปทั่วเมืองในความมืด มองลอดเข้าไปในหน้าต่างอันสว่างไสวของห้องนอนเด็กๆ เพื่อมองหาเหยื่อที่จะเอาไปกิน ถ้าเจอเขาแบบนี้ครับ วิธีเดียวที่คุณจะรอดได้ก็คือ แสดงให้มันเห็นว่าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่สำหรับวัน christmas เพราะมีเพียงเด็กดีและขยันเท่านั้นที่จะได้เสื้อผ้าเป็นรางวัล แต่ถ้าเกิดทั้งปีคุณไม่ได้ชุดใหม่เลยเป็นด็อบบี้เนี่ย ก็เอาเสื้อผ้าเก่าไปโชว์มันก็ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมสวดชินบัญชรพร้อมกับหวังว่ามันจะพอใจ นี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวไอซ์แลนด์จึงมีธรรมเนียมมอบเสื้อผ้าใหม่ให้กันในวัน christmas แม้ว่าจะเป็นของง่ายๆอย่างถุงเท้าก็ตาม ฮันส์ทรัปหรืออองส์ทรัปจากประเทศฝรั่งเศส มอนสเตอร์ตนนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดในภูมิภาคอัลซาสลอเรนของฝรั่งเศส ใกล้กับชายแดนเยอรมนีครับ ตามตำนานเนี่ยอองทรัปเขาเป็นคนท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อในเรื่องความละโมบโลภมากไร้ศีลธรรม เขาใช้มนต์ดำแล้วก็ติดต่อกับปีศาจเพื่อความร่ำรวยของตัวเอง จนถูกคริสตจักรคาทอลิกเนี่ยอัปเปหิไป เงินทองถูกยึดหมด ส่วนสถานะทางสังคมก็ย่อยยับไม่มีเหลือ เขาถูกเนรเทศออกจากเมืองและต้องร่อนเร่ไปตามชนบทในคราบของหุ่นไล่กา พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอองทรัปเขาก็เริ่มหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่จะชิมเนื้อมนุษย์ครับ แม่งเป็นอูรุไคเลย
Looks like Back on the menu, boy!
เขาก็เลยล่อเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งไปฆ่า จากนั้นก็ยกขึ้นย่างไฟจะทำเป็นบาร์บีคิว แต่ก่อนที่จะทันได้กัดคำแรกเนี่ย พระเจ้าก็รู้สึกว่ามันชักจะเกินไปแล้ว เราจะไม่ทน จึงส่งสายฟ้าฟาดใส่จนอองคราฟกลายเป็นบาร์บีคิวตามไป แต่บางครั้งวิญญาณของเขาเนี่ยก็กลับมาในวันที่มืดมนที่สุดของ christmas ครับ เดินอาดอาดไปตามบ้านต่างๆ ตามหาตัวเด็กเกเรเพื่อลักตัวมากิน ว่ากันว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับเทวทูตแห่ง christmas เพื่อช่วยแยกแยะเด็กที่ดีออกจากเด็กที่ไม่ดีด้วย และนั่นก็คือเรื่องราวของเจ้า Lovecraft Santa และเหล่า santa จากนรกตนอื่น ที่มุ่งขจัดเด็กพาลอภิบาลเด็กดี ซึ่งแอดนิกชอบมากที่สุดครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ มีมอนสเตอร์ christmas ตัวโปรดตัวไหนที่ชอบหรือกลัวเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2023 นี้ครับ เจอกันใหม่ในปีหน้า 2024 นะครับ แต่ก่อนจะถึงวันนั้นขอให้ทุกท่านโชคดี ปีใหม่ แล้วเจอกันครับ